พระสยามเทวาธิราชเทพผู้พิทักษ์รักษากรุงสยาม ท่านคือผู้อยู่เบื้องหลังความอยู่รอดของประเทศสยามและของคนไทยทุกคนท่านมีนามว่าพระสยามเทวาธิราช อย่างไรก็ตามผู้ที่จะเห็นพระรูปของท่านนั้นคงมีน้อยนัก เนื่องจากท่านประทับอยู่ณพระที่นั่งไพศาลทักษิณในพระบรมมหาราชวัง และเป็นสิ่งเคารพสักการะบูชาส่วนพระองค์อีกด้วย ยิ่งนานวันเราก็ยิ่งเห็นได้ชัดว่า พระบารมีแห่งองค์พระสยามเทวาธิราชยิ่งแก่กล้าขึ้นอย่างมาก ไม่ว่าใครก็ตามที่คิดร้ายต่อชาติบ้านเมืองจะต้องพบกับความพินาศทุกรายไป ในศึกสงครามเก้าทัพ ในอดีตพม่ากับไทยเป็นคู่อริกันชนิดเจอกันเมื่อไรฆ่ากันเมื่อนั้น จากเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ต้นรัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ซึ่งเมืองไทยในขณะนั้นกำลังผลัดเปลี่ยนแผ่นดิน พม่าคิดว่าเป็นโอกาสอันดี จึงยกทัพใหญ่มุ่งมาหมายจะยึดประเทศไทยให้ได้ ด้วยไพร่พลถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนกองทัพช้างม้าเพียบพร้อมเข้าตีประเทศไทยพร้อมกันเก้าทัพห้าทิศทาง คืนหนึ่งทางใต้ยกมาสองทัพ ทัพแรกยกเข้ามาตีทางด้านสิงขรตั้งแต่ชุมพรถึงสงขลาและตะกั่วป่าถึงเมืองถลาง ทัพที่สองเข้าตีเมืองราชบุรีไปจนถึงเมืองชุมพร และทางด้านเหนือยกมาสองทัพทัพแรกเข้าเชียงแสนตีลำปางสวรรคโลกพิษณุโลกและนครสวรรค์ ทัพที่สองมาทางด้านแม่ละเมาตีเข้าเมืองตาก ส่วนทางด้านกรุงเทพยกมาห้าทัพเข้าทางด่านเจดีย์สำองค์ มุ่งตีกรุงเทพแต่ด้วยพระบารมีความศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพยดาที่ปกปักรักษาเมืองไทยของเรา จึงทำให้พม่าดำเนินแผนการผิดพลาดฝ่ายไทยหวังพิชัยยุทธได้อย่างเฉียบขาดไทยจึงได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดในสงครามเก้าทัพ ครั้งต่อมา ในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองเมืองไทยเกิดโรคระบาด พม่าได้โอกาสจึงเตรียมยกทัพมาตีไทยอีกเดชะบุญเกิดกบฏขึ้นเสียก่อนและในที่สุดผลแห่งกรรมชั่วก็ตามสนองเข้าจนได้ ทำให้พม่าสูญเสียอิสรภาพให้แก่สหราชอาณาจักร ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม มาจนถึงยุคล่าอาณานิคม ประเทศไทยเปิดประตูการค้าโลกมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาแล้วแต่บ้านเมืองสมัยนั้นมีศึกสงครามบ่อยครั้ง การค้าจึงหยุดชะงักลงล่วงมาถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ประเทศไทยเปิดการค้ากับชาวโปรตุเกสขึ้นเพื่อประสงค์ที่จะซื้อปืนไฟจากชาวตะวันตก สหราชอาณาจักรก็เป็นประเทศหนึ่งซึ่งอยากทำการค้ากับเราด้วยข้อเสนอสัญญาที่ได้เปรียบเรามาก และถ้าเราไม่รับข้อสัญญา ก็จะนำมาเป็นข้ออ้างในการทำสงครามยึดประเทศ อังกฤษพยายามส่งทูตมาเจรจาถึงสี่ครั้งในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ประเทศอังกฤษได้ส่งท่านเซอร์เจมส์บรุกเข้ามาเป็นทูตซึ่งเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตพอดี ต่อมาภายหลังเราได้พบรายงานของเขาซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่ได้เข้ามาในสมัยรัชกาลที่สามมีความแปลได้ว่า พระเจ้าแผ่นดินสวรรคตแล้วส่วนองค์ที่จะเสวยราชใหม่ก็มีหวังจะพูดกันได้เรียบร้อยฉะนั้นจึงให้รอการใช้กำลังบังคับไว้ก่อน จากรายงานชิ้นนี้ชี้เห็นว่าอังกฤษเตรียมใช้กำลังบังคับขู่เข็นเราอยู่แล้ว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ขึ้นครองราชย์ได้สี่ปีท่านเซอร์จอห์นเบาริงเจ้าเมืองฮ่องกงได้มีจดหมายเป็นการส่วนตัวเข้ามากราบทูลแปลความได้ว่า ในครั้งนี้ตัวข้าพเจ้าเองจะเข้ามาเป็นราชทูตแทนพระองค์ควีนวิกตอเรีย และมิได้เป็นเพียงทูตมาจากผู้สำเร็จราชการอินเดียเช่นคนก่อนๆเพราะฉะนั้นจึงหวังว่าจะไม่มีเรื่องเดือดร้อนถึงต้องขัดใจกัน พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทราบถึงเจตนาของอังกฤษเป็นอย่างดี จึงทรงเปิดประตูรับอังกฤษในฐานะมิตรประเทศ เป็นผลให้ประเทศไทยรอดพ้นสงครามปืนไฟมาได้เพียงประเทศเดียวในแถบตะวันออก เมื่อทุกอย่างผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยพระองค์จึงทรงพระดำริว่า เมืองไทยเรานี้มีเหตุการณ์จวนเจียนจะเสียอิสรภาพมาหลายครั้งหลายหน แต่เผอิญมีเหตุให้รอดมาได้เสมอชะรอยจะมีเทพยดาองค์ใดองค์หนึ่งที่คอยพิทักษ์รักษาอยู่ จึงสมควรจะทำรูปเทพยดาองค์นั้นขึ้นไว้สักการะบูชา ครั้นทรงดำริแล้ว จึงมีพระบรมราชโองการให้พระองค์เจ้าประดิษฐวรการ หม่อมเจ้าชายดิษในกรมหมื่นณรงค์หริรักษ์ประชุมช่างเอก แล้วทรงให้ปั้นรูปเทพยดาทรงเครื่องต้นประทับยืนพระหัตถ์ขวาทรงพระขัน และทรงจักรในพระหัตถ์ซ้ายงดงามมากมีความสูงแปดฟุต หล่อด้วยทองคำทั้งองค์ถวายพระนามว่าพระสยามเทวาธิราช จากนั้นจัดให้มีการสมโภชขึ้นเป็นการภายใน เป็นที่ทราบกันดีถึงพระบารมีพระราชกฤษฎาภินิหารแห่งพระสยามเทวาธิราชที่ได้ช่วยเหลือประเทศไทยให้รอดพ้นจากอันตรายต่างๆนานามาทุกยุคทุกสมัย ดังเราท่านจะได้ยินผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่ท่านมักจะบนบานศาลกล่าวว่าขอให้พระสยามเทวาธิราช จงช่วยคุ้มครองประเทศชาติและในหลวงด้วยเถิดติดหูมาจนถึงทุกวันนี้ พระรัศมีและบารมีของพระสยามเทวาธิราชแผ่ออกไปอย่างไม่มีขีดจำกัด นอกจากนั้นยังแผ่ไปยังคนไทยทุกคนอีกด้วยหลายต่อหลายคนเคยประจักษ์มาแล้ว ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าได้อัญเชิญพระสยามเทวาธิราชมาประดิษฐานบนเหรียญสตางค์เหรียญตราและยังมีรูปโปสการ์ดที่พิมพ์จากประเทศเยอรมนีเมื่อรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยสิบแปด นอกจากนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยยังได้อัญเชิญพระสยามเทวาธิราชมาเป็นตราสัญลักษณ์ประจำธนาคารอีกด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ผู้ศรัทธาจัดสร้างพระรูปบ้างเหรียญบ้างตามวาระอันควร โดยมีสำนักพระราชวังเป็นผู้พิจารณานำความขึ้นกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ดังเช่นจังหวัดปราจีนบุรีได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตอัญเชิญพระรูปพระสยามเทวาธิราชไปสร้างเป็นเหรียญที่ระลึกในการเททองหล่อพระประธานประจำพระอุโบสถวัดป่ามะไฟ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยมีพระเกจิอาจารย์ต่างๆร่วมกันทำพิธีอธิษฐานจิตภาวนา อาทิสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศวิหารหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีหลวงปู่ผางจิตตคุตโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตหลวงปู่สิมพุทธาจาโรวัดถ้ำผาปล่องหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงพ่อหงวัดชลคราม หลวงพ่อทองอยู่วัดหนองพระองค์หลวงพ่อฟั่นอาจาโรวัดป่าอุดมสมพร พระอาจารย์วันอุตโมวัดถ้ำอภัยดำรงธรรม นอกจากนี้ยังได้บวงสรวงอัญเชิญพระสยามเทวาธิราช ให้เสด็จลงมาบรรจุอิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์ลงไปอีกเป็นวาระสุดท้าย และแม้สถานการณ์บ้านเมืองของเราในวันนี้จะมีเรื่องราวเหตุการณ์วุ่นวายทางการเมืองต่างๆอย่างไรก็ตามแต่ ขอให้พุทธศาสนิกชนคนไทยเชื่อมั่นศรัทธา ว่าความดีทั้งหลายจะได้ปกปักรักษาคุ้มครองประเทศไทยให้ผ่านพ้นจากพยันตรายไปได้เหมือนเช่นหลายๆครั้งที่ผ่านมา